แฟนๆแห่ให้กำลังใจพระเอกวิกหมอชิตโดนติงไม่หล่อ พระเอกมากสี บอลิว วอนพล น้อยใจโดนชาวเน็ตว่าไม่หล่อ ก้าวขึ้นแท่นพระอกดาวรุ่งแห่งวิกหมอชิตเจ็ดสีสำหรับหนุ่ม บอลิว วอนพล ที่ตอนนี้กำลังจะมีผลงานละครเรื่องใหม่สร้อยนาคี ปรากฏกับนางเอกมาฝีมือ นาว ทิสานาฏแต่ล่าสุดกลายเป็นประเด็นดราม่าหลังจากที่ต้นสังกัดปล่อยภาพทีเซอร์ เพื่อโปรโมท กลับถูกแซววิพากษ์วิจารณ์ว่าเรื่องของรูปร่างหน้าตาหนุ่มบิว อีกทั้งยังตั้งคำถามว่าทำไมช่องถึงยังดัน งานนี้หนุ่มบิวก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐว่าเห็นดราม่าดังกล่าวแล้วก็รู้สึกแอบเสียใจ เพราะที่ผ่านมาตั้งใจทำงานเต็มที่ ไม่ว่าเป็นดาราคนบันเทิงแล้วจะคอมเมนต์ติติงไม่ได้ แต่อยากให้ทุกคนโฟกัสที่ผลงานเป็นหลัก ทุกวันนี้ก็พยายามพัฒนาฝีมือตัวเองตลอด